ท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับ ผมอีกแล้วเช่นเคยนะครับ เป็นคลิป เล่นเกม ขอพิมพ์ก่อน ไม่เอา GN แม่งเลย นี่ เข้าไป นี่ก็จะมาโชว์เซียนให้ดูครับ จะได้รู้มันเด็ก จะ ได้รู้ว่าเด็กเขาไม่จริงเด็กเขาเทพจริง ไอ้เหี้ยใครมาดื้อแถวนี้วะ ขออภัยในคำหยาบครับ เนี่ยแต่มาโชว์ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ ไปนะไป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  งองอ ไอ้ห่านี่ไอ้ห่านี่ตายตายตาย โอ้ย ไอ้กากเอ้ย มึงเจอโอ้ยเหี้ยเอ้ย โชว์เมฟขึ้นที่หนึ่งให้ดู งับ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  ใครมึงมาไลน์มาแล้ววะ เฮ้ย What the fuck no เฮ้ยนี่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 กูโชว์แม่ปั๊บไอ้ยะ พองตาย เริ่มใหม่ ไม่แหลกนะครับผมใช้ Wi-Fi เล่นดู แบตก็31แล้ว 3 BB เล่น อ๋อนี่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  อยากลองของนั้นแล้วอ่ะ กูขอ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  โอ้วับ วับ หมามึงมาเห่าหาในตอนนี้วะ ปึ๊บ โชว์เมฟ ในตอนนี้ตาสุดท้ายพอ ถ้าตายคือจบเลยนะครับ บอกนะครับตายคือจบเลย ไอ้เขียวนี่แม่งน่ากินว่ะ What the fuck ไอ้ชิบหายชิบหายชิบหาย เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอเล่นบอลแค่นี้พอ เดี๋ยวคลิปหน้า เป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร เราติดตามชมนะครับวันนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย